เรียกว่าจิตถูกอวิชชาครอบงำอวิชชาเป็นภาษาพระ แปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงอวิชชานี้
ไม่มี
ผู้ไม่มีปัญญา ผู้ไม่มีปัญญา
ลูกจำไว้เลย คำว่าอวิชชามีคำแปลไว้สี่ข้อ หนึ่ง อวิชชาคือความมืดบอด มืดมองไม่เห็นมืด อวิชชาคือความหลง อวิชชา คือสิ่งที่วิบากกรรมครอบไว้ เพราะฉะนั้นอวิชชา คือไม่มีแสงสว่างเข้าไปรับรู้ต้องกระเทาะด้วยสิ่งสำคัญสามอย่าง หนึ่ง ต้องกระเทาะด้วยการทำทาน แล้วมันจะค่อยๆเปิดออก ต้องกระเทาะด้วยการรักษาศีล แล้วมันก็ค่อยเปิดออกแล้วต้องกระเทาะด้วยการสวดมนต์ มันค่อยๆเปิดออกเมื่อมันเปิดออกมาแล้วลูกมองไปข้างบนตรงนี้ตรงไหนไม่มีแสงบังแสงจะลงมาถึงดิน แสดงว่าตรงนั้นมันมีช่องว่าง แสงมันจะลงมาถึงดิน เมื่อแสงมันลงมาถึงดินแล้ว แสงสว่างจึงลงมาถึงนี่ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านจึงตรัสว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างทั้งหมดเสมอด้วยปัญญาไม่มี ลูกอยากร้องไห้แล้วร้องไห้อีกไหม อยากร้องไห้แล้วร้องไห้อีกไหม
ไม่อยาก
ไม่อยาก ลูกอยากพลัดพรากแล้วพลัดพรากอีกไหม
ไม่อยาก
ลูกอยาก มีทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีกไหม
ไม่อยาก ไม่อยากครับ
เพราะฉะนั้นพระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูปเมื่อบวชแล้วในพระพุทธศาสนาจึงต้องการมาอยู่อย่างนี้